สวัสดีค่ะพบพ้อกับแม่น้องตาลทางช่องลูกตาลฟาร์ม สื่อสร้างสรรค์สื่อสร้างอาชีพค่ะเป็นประจำเช่นเคยค่ะพบพ้อกับแม่น้องตาล
หญ้าแพงโกล่าเก่าเนาะ
คือกาไปให้งัวนะคะ นี่ก็ตัดแล้วก็กวดกองกองไว้ นี่ค่ะตัดน้อยเดียวนะคะได้หลาย งัวยี่สิบกว่าตัวนี่ก็กินอยู่ประมาณ สองคาบสองมือนะคะ ก็ตัวละหอบใหญ่ๆแล้วก็กินฟางตามนะคะ นี่แหละค่ะ มองไปเหมือนจะบ่เยอะแต่ว่าเวลาตัดออกมามันเป็น ได้หลายนะคะเพราะว่าหญ้ามันเป็น มันเป็นเขี้ยแล้วก็เกาะกลุ่มกันอยู่แล้วเขาก็นอนลงในพื้นนะคะ เบิ่งค่ะเบิ่งใกล้ๆต้นหลายอย่างคักเลยค่ะ อันนี้โดนแล้วนะคะเพราะว่าแม่น้องตาลว่าเอาไว้ทำพันธุ์ก็เลยเพิ่งมาตัดให้งัวกินช่วงนี้หญ้าก็หลายแน่ทั้งลูซี่ทั้งเนเปียก็เลยบ่ได้มาเอาช่วงนี้ก็เริ่มมา ตัดหญ้าแพงโกลาให้งัวแล้วนะคะ ก็ตัดแบบนี้แหละค่ะ ใส่เครื่องตัดหญ้า ใบเลื่อยตัดหญ้าสิเป็นเป็นแฉกนะคะพอของตาลตัด นี่แหละค่ะ ไอ้พุ่นที่ตัด ไปทำพันธุ์ก็คือตัดก่อนนะคะตัดเป็นล็อกนะก็เกิดยาวแล้ว เมื่อนี้แม่น้องตาลก็เลยได้โอกาสมาตัดไปให้งัวยามมื้อแลงเนาะ สบายสบายค่ะเอาหญ้าที่เจ้าของปลูกไว้ปลอดภัยทั้งงัวทั้งคนนะคะ บ่ต้องไปวิตกกังวลว่า สิเขาสิฉีดยาบ่สิมีสารหยังบ่ เพราะว่ามื้อวานมื้อก่อนนี่แม่น้องตาลได้เบิ่งในไอ้ทีวีช่องนึงนะคะ ออกคลิปอ่าออกข่าวออกข่าวนะคะว่า อ่างัว บ่รู้ว่าเป็นหยังนะคะตายสามนะคะอาการสาหัสหนึ่ง อยู่ทางถ้าจำบ่ผิดอยู่ทางสกลนครล่ะค่ะ ก็คือปศุสัตว์ประจำจังหวัดเพิ่นก็สันนิษฐานว่า อาจจะเกิดจากการไปกินยากินยาที่โดนยานะคะก็คือยาพวกยาฆ่าหญ้านะคะ แต่ก็บ่ทันแน่แต่ว่าสันนิษฐานเบื้องต้นก็คืออันคนเลี้ยงงัวเจ้าของเพิ่นน่ะก็ไปเกี่ยวหญ้าน้ำหน้าคนอื่นนะคะเกี่ยวหญ้าน้ำหน้าคนอื่นบัดนี้เพิ่นก็บ่ฮู้เนาะ เพราะว่ายาฆ่าหญ้าทุกมื้อเห็นพ่อน้องตาลบอกว่ามันสิมีแบบบ่มีกลิ่นนะคะถ้าฉีดไว้แล้วก็สิบ่ฮู้แต่ก็บ่ฮู้ว่าชนิดใดนะคะ เฮาก็มาปลูกหญ้าเองดีกว่านะคะสำหรับคนที่มีที่พอได้ปลูกเนาะแต่สำหรับคนที่เพิ่นไปเกี่ยวเฮาก็น่าเห็นใจเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็อยากเลี้ยงแต่เพิ่นก็บ่มีที่เป็นของเจ้าของเนาะก็ต้องระมัดระวังจักนิดนะคะเพราะว่า อ่าการที่เฮาไปเอาหญ้าในนาของผู้อื่นในที่ของผู้อื่น อย่างน้อยก็ต้องสอบถามเจ้าของเพิ่นก่อนนะคะอย่าอย่าเข้าไปโดยพลการนะคะ แม่น้องตาลก็เป็นห่วงเนาะเพราะว่าเห็นงัวมันตายแล้วแม่น้องตาลก็โอ้หดหู อ่ามีแต่งัวท้องเลยนะคะเฮาเลี้ยงมาตั้งหลายเดือนกว่าสิตั้งท้องยิ่งสิมาไปเจอแบบนี้นะคะนอนตาย แม่น้องตาลก็โอ้รู้สึกสงสารทั้งงัวทั้งคนค่ะก็บ่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดกับคนเลี้ยงงัวคนใดทั้งสิ้นนะคะ นี่แหละค่ะ ถ้าเราปลูกหญ้าเองเราก็สบายใจค่ะบ่ต้องห่วงเลยว่า สิมาโดนยาฆ่าหญ้าสิมีคนมาเฮ็ดหยังบ่เพราะว่ามันเป็นเนื้อที่ของเฮานะคะ อ่าที่เห็นทางหน้าก็คือตัดไปแล้วประมาณยี่สิบมื้อ นะคะยี่สิบมื้อก็ยาวแล้วพอน้องตาลเพิ่งเอาไอ้ปุ๋ยยูเรียมาอ่อยๆไว้เมื่อคืนก็ฝนตก อันนี้แม่น้องตาลก็เอาขี้งัวนะคะขี้งัวห้อยนะคะถ้าถ้าตัดแล้วก็คือเอาขี้ขี้งัวเนี่ยค่ะ ห้อยบางๆนะคะบำรุงเขานะคะบำรุงเทิงหญ้าบำรุงเทิงดินนี่เห็นบ่ค่ะ บ่มีสารเคมีหยังดอกค่ะมีแต่ขี้งัวนะคะแต่ว่าปุ๋ยเคมีเขาก็ต้องให้บ้างแต่ก็บ่ได้ให้หลายค่ะให้พอผิวๆพอให้เขายืดโตเร็วเนาะ นี่แหละค่ะปลอดภัยแน่นอน อ่ะเดี๋ยวแม่น้องตาลสิพามาเบิง ล็อกที่เห็นทางหน้าก็คือตัดไปแล้วนะคะตัดเป็นมือละบ่หลายค่ะ งามค่ะหญ้าแพงโกล่ามองไปเหมือนจะมันมันจะบ่ยาวนะคะแต่ว่าตัดออกมามันได้หลายค่ะ นี่ค่ะ กองไว้ เดี๋ยวแม่น้องตาลสิพาท่านผู้ชมไปเบิงว่า งัวมันสิกินดีบ่นะคะบางท่านก็กังวลว่าเอ๊ะหญ้าแพงโกล่ามันเป็นหญ้าแบบใดงัวสิกินดีคือจังหญ้าอื่นทั่วไปบ่เนาะเดี๋ยวเฮาพาไปเบิง งัวแม่น้องตาลเองล่ะค่ะกินหญ้าแพงโกล่ายามมื้อแลงนะคะ ค่ะเฮามาเบิงงัวกินหญ้ากันเลยนะคะหญ้าแพงโกล่าค่ะ เป็นหญ้าที่มีคุณค่าทางอาหารสูงนะคะ นี่ก็เอามาหอดก็ หอบให้เลยกินดีขนาดค่ะ นี่ค่ะ ไปกินประมาณเมิดล่างนี่ค่ะแล้วก็กินฟางต่อ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะท่านใดยังตัดสินใจบ่ถือว่าถ้าปลูกหญ้าแพงโกลาแล้วงัวสิกินดีบ่ โอ้กินดีค่ะกินดีหลาย นี่ค่ะ อู้ เป็นงัวทองนะคะทองประมาณหกเดือนค่ะ เห็นบ่ค่ะเบิ่งคำหญ้าค่ะ นี่แหละค่ะงัวแม่น้องตาลกินหญ้ามื้อละสองเวลานะคะนี่เป็นช่วงเย็น แต่ว่าตอนเที่ยงก็คือฟางนี่มีมีให้ตลอดนะคะแล้วก็น้ำกินบ่ให้ขาดนะคะวิธีการเลี้ยงงัวสำหรับคนที่มีงานประจำนะคะแม่น้องตาล ก็สิบริหารจัดการแบบนี้แหละค่ะหญ้าก็ปลูกเองค่ะ บ่กล้าไปเอาหญ้าน้ำไห้น้ำหน้าไผดอกค่ะย่าน เบิ่งค่ะ นี่แหละค่ะแพงโกล่า ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่น้องตาลก็ขอลาท่านผู้ชมไป เพียงแค่นี้ก่อนนะคะพบพ้อกันใหม่สำหรับคนเลี้ยงงัวคนมักงัวนะคะ พบพ้อกับแม่น้องตาลพ่อน้องตาลได้ใหม่ทางช่องลูกตาลฟาร์มนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ